สบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับกินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้นะครับแม่แอนเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับก็จะมีแจ่วบอง จักบาทนี่แม่แอน
ซาวบาท
เก้าบาทอุดหนุนยายม่วนนะครับผม แล้วก็จะมีผักกระเดาครับ ผักกระเดาพ่อหมานนี่แหละต้นอยู่ข้างเฮือนครับ เดี๋ยวพ่อหมานมื้ออื่นจังสิเก็บเก็บมาลวกไว้เนาะแม่แอน เก็บมาลวกไว้นะครับแล้วก็มีมะม่วงด้วยนะครับ บักม่วงมีหน่อไม้หน่อไม้ข้างเฮือนเฮาแม่นบ่แม่
ใช่
ไม้ข้างเฮือนเฮาแล้วก็ปลานี่เป็นปลาลุงดำแม่นบ่
ใช่
ลุงดำจากลุ่มน้ำจระแมนะครับปลากระเดิดเล่าใส่หม้องครับแล้วก็จะมีคะน้า ข้าวเหนียวใหม่ๆหนึ่งฮ้อนๆนะฮะ อืมหนึ่งฮ้อนๆกินนำกัน เริ่มฮ้อนแล้วแมงวันก็เริ่มหลายคือเก่านั่นล่ะ บ่เป็นหยังดอกไล่เอาแม่น
ไล่ออก
ฮ้อนก็เริ่มหลายนะครับมา
หลายติไล่ออก
เอาเที่ยงนำกัน
<chuckles>
อืม ผักกระเดิด
แล้วก็ละอ๋อ กินแล้ว
อืม เขาจะเป็นเจียวเดี๋ยวจะมีแอน ผักกระเดิด
ใช่ แต่ไม่ชอบ มันแห้ง
เห็นปะ เจียวบอง อืม
กินเหรอ
อืม ร้อน
อืม
กินกับหยังไม่แอดบ่
กินกับป่น
แต่ที่เข้ากัน
ป่น
แม่นบ่ ป่นหยังป่นปลา
ใช่
อือ
บ่ได้กินโดนแล้วเดะ
เจ้าอยากบ่ป่นกระปู
เซาล่ะ
<laughs>
อยากกินป่นปลาทู
เจ็บเจ็บใส่เกลือ
อือฮึ
ใส่เกลือลงไปค่ะ
อืม กลางเว้นก็สิอุ่นขึ้นกลางคืนก็ยังเย็นอยู่นะครับอุบลราชธานี
อ๋อ
อืม
อืม เกลือ ไม่ชอบเกลือไม่ชอบเกลือ ไม่ชอบเกลือไม่ชอบเกลือ ไม่ชอบ ไม่ชอบ ทำโอ๊ย โอ๊ยทำตามนี่ เบื่อแล้วนะ
เขามันเข้ากันมันบ่แม่นครับ
ใช่
เบื่อ
อืม เบื่อยังอะลูก
เบื่อของมันหกใส่นี่น่ะ
อืม
อืม
อืม จะมีมะม่วงแม่แอนด้วย อืม
ไปดีแม่เลยทำไมแอบไปดู
อืม
เอาให้หนู
อืมแล้วซื้อใหม่ลูก
หนูเบื่อพ่อ
อยู่ในถุงข้างในไง
เออเดี๋ยวข้างในมันก็ยังเหลืออยู่ จะเบื่อพ่อได้ไงล่ะพ่อยังไม่เบื่อลูกเลย
เดี๋ยว
หืม
นี่ไงเอามามาแล้ว
<laughs>
โอ๊ย มันโดนแม่ ไปนั่งข้างพ่อไป
ปลาแห้ง อ่ะ
เฮ้ยแค่เราไม่ต้องกินแล้วกินที่หมากินที่หมาสองคน
เด็กทะเลาะกันใช่ไหม อืม
เอ๋ไก่กินขี้หมา เห็ดสายอ้อ
อืม
นี่ อืมเอาของไป
อืม
อืม
อืมนะครับพ่อ
อืม ให้หนูให้หน่อยไล่ไล่ยุงให้หนูหน่อยไปได้ไล่แมงวันหนูหน่อย
ก็มานั่งลงด้วยกันสิ นั่งตรงไหนนั่งตรงนั้นทำไมล่ะ <laughs> ก็มานั่งกับพ่ออีกมา
นั่งกับแม่
อืม
เลคาล็อกฉันมีปืน
ก็เรียกให้ตัวเล็ก
เธอแขกให้ว่าเป็นตัวเล็ก
อืม
ขอแขกให้ว่าเป็นเอเลี่ยนปิ้ง
โอ้
พ่อ
หืม
อยู่ข้างในตัวเรียนเหรอ
อืม
เอาพ่อจะหันมาได้ไหม
<laughs> ได้ครับ
อ๋อ ก็ไม่ ไม่ให้ออกมา พ่อไม่ออกมาได้แต่คุณพ่อออกได้ เป็น
เออ
แต่พ่อออกมาแล้ว
อืม
อ๋อ เป็นเอเลี่ยนเหรอ ไม่รักหนูอ่ะ อ๋อพ่อแจกเอ
อืม
เลี่ยนปิ้ว
อันนี้ก็กินได้แม่นบ่แม่แอน อันนี้เขาเรียกว่าคะน้าฮ่องกงเนี่ยสร้างอ้วน
กันนะฮ่องกง
สร้างอ้วนซื้อมาฝากอยู่
ไม่ได้อ้วน พี่ก็เอามาฝาก
อืม หืม
ไม่ได้อ้วนอันนี้ก็เอามาฝาก
อืม
โอ๊ย มากาย กาย แรงร่างเป็นนกเป็น
เราคุยบ่มันจะเข้ากันบ่ มันเป็นอาหารไทย
แอกกาล็อก
มันเป็นอาหารกับข้าวที่ใช้ผัดนะฮะ
ใช่ เป็นขนาดเดียว
กินสดเขาก็กิน
สายค่ะเขาคืน
กินกับหมูมะนาว
อืม
หอมจริงๆของพ่อ
อืม
ใช่ไหม
หืม
ใช่ไหม
หมูหวานลุกขึ้นหน่อย
ไม่ลุก
เร็วๆปวดขา
ไม่ปวด
ลุกขึ้นมาลูก
ไม่ แยกคาโล ห้ามกินกะเพรากินขี้หมา นี่ขายขี้หมา
อืม
เอาเอาขี้จิ้มมาให้แล้ว
ใครจะกินขี้หมาล่ะ
คุณแม่กับพ่อ
ไม่กินเหรอ อืม
จะ เอาเขาไปกินได้ไหมแก
คือ แจ่วบองเนี่ยมันสิเป็นสูตรไผสูตรมันครับ บางคนก็ใส่ใบบักกูด เพื่อให้มันหอมบางคนก็ใส่หลายเกินไป
อ๋อ
บางคนก็ คือบักพริกคล้ายๆว่าพริกขั่วเนี่ยเขาสิใส่ผสมนั่นผสมนี่มามันสิบ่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 หอม
อ๋อ
มันสิบ่หอมครับ เราก็เลือกซื้อเอานะครับ บางเจ้าก็มีเฉพาะน้ำปลาร้าไม่มี
อะไร อะไร
ไม่มีตอนปลาร้าครับ มันต้องมีตอนปลาร้าด้วยนะครับ
เธอเธอเธอตามนะ มือเชิง
แต่ว่าเจ้านี่นี่นะครับ
ตรงนี้
แทบจะบ่มีใบบักกูดเลย
ตรงยังแบดซัดยังบอย
ซึ่ง พ่อหมานก็สิมักแบบนี้นะครับ
เธอใจเอ๊ะ ไม่ชาตั้งบอย
มักแบบบ่มีใบบักกูดเพราะว่า
ตรงมา
มันฉิวใส่หลายมันฉิวครับคันใส่พอหอมน่ะได้อยู่
บอ ย แบ
ครับใส่พอหอมได้อยู่
ด บอ ย
ครับ อืม
ตรงยังแบดซัดยังบอยเธออี เธอใช้แบดบอยเธอแบดซัดยังบอยเธอ
ยี่สิบบาทกินขาบหนึ่ง
เอ๊ะเลยเธอ ทั้งหัวตรงยังแบดซัดยังบอย
อืม
ตรงยังแบดซัดยังบอยเราจะค่อย เป็นเป็นบอย
อืม
ความโลก
หือ
ความโลก
อืม
โอ๊ย หมู <coughs> หมูหวานถอยออก
ชื่ออา
อากาศเปลี่ยนแม่แอนก็ยังไอบ่เซาอยู่
ชื่ออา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 
อืม พ่อหมานก็เสียงยังเปลี่ยนอยู่นะครับพ่อหมานก็ได้
อืออาอา ใจใจ อา ไม่ ไม่ไม่
หือ ไอ้ลูก
หนูเขียดยาไปเรียบร้อยหนูหาย
อืม
หนูหายตรงนี้
เออ
เพราะว่าหนูไม่สบาย
อืม
ตอนเด็กๆหนูคันฟันมา
หือ
ตอนเด็กๆหนูคันฟันมา
ทำฟัน อืม
ฟันหนูหัก
ทำไมล่ะลูก
เพราะหนูกินลูกอมเยอะ
อืม ต่อไปจะกินลูกอมด้วยนะคะ มันจะทำให้ฟันผุค่ะ ฟันหักด้วย
ใช่
อืม จะฝากนำครับ
กดติดตาม
กดไลค์
กดแชร์กดกด
ครับ
กดแชร์
ให้กำลังใจ
ให้น้องหมูหวานกับแม่แอนเข้าคว้าขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ มากินข้าวนำกันครับ
มาแต่เด้อไม่ต้องกินเด้อ
หืม